มาออกแล้ว ขณะนี้ ยอดชาตรีเป็นตัวนำชาวเดอร์ตัวที่สอง กัปตันแฮมตัวที่สามที่โค้งป้ายเก้า ยอดชาตรีเป็นตัวนำติดตามไปด้วยชาวเดอร์กัปตันแฮมหนึ่งในใจ ซูวินและหนุ่มสายทารา ที่ป้ายแปด ยอดชาตรีเป็นตัวนำ ชาวเดอร์ตัวที่สองกัปตันแฮมตัวที่สามหนึ่งในใจตัวที่สี่หนุ่มสายทาราตัวที่ห้า ต่อไปเป็นสเปโต ที่โค้งไปเจ็ด ยอดชาตรีเป็นตัวนำติดตามไปด้วยชาวเดอร์ต่อไปเป็นกัปตันแฮม และหนุ่มสายทารา ที่โค้งไปหกออกทางตรง ยอดชาตรีเป็นตัวนำกัปตันแฮมตัวที่สอง ชาวเดอร์ตัวที่สามหนุ่มสายทาราตัวที่สี่หนึ่งในใจตัวที่ห้า ขณะนี้ ยอดชาตรีเป็นตัวนำติดตามไปด้วย ชาวเดอร์ต่อไปเป็นหนึ่งในใจและกัปตันแฮม